ค่ะครั้งที่สามแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับ Bangkok Music Marathon ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะเอ่อจากสองครั้งที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเราก็พบว่าเราสนุกกันมากนะคะเราก็ เอ่อมีสารพัดรูปแบบของดนตรีแล้วเราก็เฮฮาปาร์ตี้กันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเราบอกว่าเราเป็นเราเป็นมหกรรมดนตรีที่เล่นกันยาวนานที่สุดในกรุงเทพในสองปีที่ผ่านมาค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จัดเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่ามีทั้งนักร้องที่ที่ได้มาสนุกกัน มาสองปีที่ผ่านมาแล้วก็มีแล้วก็มีนักร้องน้องใหม่ อย่างเช่นพี่ปูอย่างนี้ก็น้องใหม่บ้างนะคะก็เพิ่งมาเจอกันมาแจมกันในครั้งนี้ครั้งแรกนะคะก็เข้าใจว่าเราจะสนุกกันมากเหมือนสองปีที่ผ่านมาค่ะ
ฝากตัวด้วยครับ
พี่ปูเป็นไงบ้างคะครั้ง
ครับผม
เคยได้เห็นบรรยากาศเคยของ
พี่ปูเป็นหวัดค่ะ
ก
ปีผ่านๆมาแล้วปีนี้
็จากการได้ยินได้ฟังมาจากน้องๆที่ไปเล่นมาเขาบอกว่าสนุกสนานกันมากตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนก็เราก็คิดว่าเราก็ต้องเตรียมตัวนอนมาเต็มที่อะครับ
เตรียม
ไม่ครับเตรียมตัวนอนมาเต็มที่ครับ
เตรียมตัวมาสู้กับคนดู
ใช่ครับ
ค่ะเพราะคนดูเต็มเราก็ต้องเต็มค่ะคนเล่นก็ต้องเต็มด้วยนะคะ
อืมรวมถึงมิสเตอร์ทีมโอ้โหหายไปนาน
โอ้ยวงนี้เป็นวงที่อยากดู
<laughs> อ๋อ ก็คิดถึงแฟนเพลงนะคะคิดถึงเอ่อ วงทุกวงเหมือนกันนะคะ ที่เคยได้เจอเจอกันเล่นด้วยกันนะคะ คิดถึงพี่ชอตด้วยนะคะ ก็อ่าคิดว่าวันนั้นต้องเป็น
ตั้งใจรอดูมิสเตอร์ทีมมาก
โอ้ขอบคุณครับ
คิดว่าวันนั้นต้องสนุกมากๆแน่นอนเพราะว่าพวกเราก็ฟิตเต็มที่ค่ะค่ะเพื่อจะ
คงได้มีเพลงที่เราคิดถึงกันได้มาฟังกัน
แน่นอนค่ะ
ทุกเพลงเนี่ยได้ฟังแน่ๆครับวันนั้นจัดเต็มครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากฟังอะไรก็ request มาได้เลยนะคะ พิเศษค่ะจัดให้เลยค่ะ ค่ะ
เอาแบบตัวแทนรุ่นเด็กบ้างไหมคะเดี๋ยวเรา มาเชียร์โผล่หน้ามาเชียร์คุณเป้
เป้
ตัวแทนตัวแทนรุ่นเด็กหน่อยคะเป็นไงบ้างพี่เป้
ครับหลังๆก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับ
ค่ะ
ก็ความพิเศษของมันก็คืออยู่ที่ความเป็น Marathon จริงๆมันมันเป็นการต่อวงกันแบบไม่มีช่องว่างเลยนะครับมีการแจมกันคราวที่แล้วนี่ก็สนุกสนานมากคราวนี้ก็น่าจะมีอีกคือทุกอย่างนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแจมกันศิลปินที่มากนะครับแล้วก็คนดูที่เตรียมตัวมา ซัดคอนเสิร์ตแบบอึดๆกันแบบนี้รับรองพิเศษแน่นอนมีวงหลายวงที่บอกว่าเคยหายไปนานแล้วก็กลับมานะครับหลายวงที่เราคิดถึงหลายวงที่เราชื่นชอบมาเจอกันบนคอนเสิร์ตนี้หมดเลยแน่นอนว่าไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
นี่นี่เขาย่อตัวแล้วเนี่ยพี่ยังต้อง สู้เขาเลยค่ะ
กลัวเปียกบังใคร
ต้องบอกว่าอย่างอย่างที่เป้พูดตะกี้นิดนึงค่ะปกติแล้วเวลาที่เราทำคอนเสิร์ตแบบมีวงเยอะๆมาแจมกันปัญหาของคนดูมักจะอยู่ตรงที่อารมณ์ความต่อเนื่องการเซตวงอะไรต่างๆแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม
Music Marathon จะจะไม่มีช่องว่างไม่มีสะดุดไม่มีพักไม่มีอะไรให้เราต้องสะดุดอารมณ์กันเลยเพราะเราเล่นดนตรีแบบต่อเนื่องกันตลอดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็สนุกกันเต็มที่ไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะ
Marathon ขนาดนี้มีการเตรียมพวก รถลงรถพยาบาลอะไร
อ๋อมีครบค่ะมีมีพร้อมค่ะทั้งสำหรับคนดูและสำหรับนักดนตรีด้วย เพราะพี่เห็นพี่ปูแกก็อยู่มานานแล้ว แต่อาจจะมีไม่ไหวบ้างไรบ้าง อยากคุยกับใครอีกไหมคะอ่ะลองฟอง ลองฟองยื่นหน้ามาหน่อยลูก
ค่ะก็ครั้งนี้ถือว่าละอองฟองเป็นน้องใหม่ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์เขาเป็นหน้าร็อกอ่ะ
อ๋อคนนี้ทำแล้ว
เรา เราก็เลยพยายามจะร็อกค่ะ ก็อาจจะมีความแปลกที่ความใหม่ที่นำมาให้ก็น่าจะเป็นเรื่องความสนุกแล้วก็ความหนักขึ้นของของพวกเราละอองฟองค่ะ
มีมีกลัวไหมคะเห็นแบบโอ้โหพี่ๆรุ่นแบบ เนี่ยเขามาเจอกับเราเนี่ย
โอ้ก็เรียกว่าเกรงมากกว่าค่ะเพราะพี่ทุกคนเขาเรียกว่าสุดสุดยอดกันทั้งนั้นนะคะ ก็เลยพาบอดี้การ์ดมาด้วยตอนนี้ ค่ะ
ค่ะ
Better Weather ครับ
ครับผม ก็ปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปครั้งแรกครับ ก็ปีนี้เป็นครั้งที่สองของ Better Weather แต่เป็นครั้งที่สามของงาน Bangkok Music Marathon ก็ปีที่แล้วมีการ featuring กันหลาย ๆ วง ปีนี้ก็ผมคิดว่าอะไรที่น่าจะเซอร์ไพรส์น่าจะมีให้ได้ติดตามกันอีกมากครับผมยังไงก็น่าสนใจครับเป็นคอนเสิร์ตที่ควรจะไปไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงครับ
มีท่าเต้นแปลกใหม่ไหมคะคราวนี้
กำลังซ้อมอยู่ครับผมอาจจะเห็นการนำสตาร์นิดหน่อยฮะ
มีซิลค่ะ ซึ่งครั้งแรกมีคอหักมาด้วย
อ๋อใช่ครับ
เป็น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 คอยพ่อครับ
เราสร้างเซอร์ไพรส์โดยการเกือบจะไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าโรคไม่ใช่หมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่องานนี้เราซ้อมมาแล้วครับเรารับปากแล้วก็เข้าเฝือกมาขึ้น
คราวนี้สัญญาว่าจะไม่มีอะไร
ไม่น่ามีอะไรครับก็แต่ว่าคราวที่แล้วก็แจมคราวแรกก็คือแจมกับวงเคลียร์ใช่ไหมครับคราวที่สองนี่ก็ อี ที ซี เราแจมเป็นวงใหญ่ๆแต่คราวนี้จะแจมกับใครต้องไปติดตามดูเอาเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับไมค์กับแบ็คเฮดไปแล้วด้วยครับ
จองไว้แล้ว
แต่เขาบอกเขาบอกไมค์ไมค์
ไม่
ไมค์
ตอนนี้มีการติดต่อกัน
ใช่ตอนนี้กำลังเริ่มติดต่อกันอยู่ครับ จริงๆอยากให้
ทำไมครับ มันหลุดครับมันหลุดอ๋อไม่หลุด มันร้อนแรงจริงเลยครับ
ก็อยากให้ไปเยอะครับมันเป็นโอกาสดีสำหรับแฟนเพลงนะครับ เพราะว่าแฟนเพลงก็จะได้เปิดหูเปิดตาด้วยว่าอ๋อวงนี้ก็เป็นอย่างนี้เหรอวงนี้ก็เป็นอย่างนี้เหรอเป็นเป็นเป็นข้อได้เปรียบของคนดูครับที่จะได้เปิดแนวเพลง
มีหลายแนวมากก็เรียกว่าดูกันครบทุกอรรถรสของแนวเพลงเลย คุ้มค่าครับ
บางทีแฟนซิลอาจจะไม่เคยเจอไม้โอ้พอได้ดูไม้โอ้ไม้ดีนี่นะอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนใจเลยไปชอบไม้เลย
ใช่ไม่เป็นไรครับได้
ได้แฟนไม้มาดูซิลแล้วครับ
ไม่ก็ก็ชอบ
อ๋อก็ชอบครับ
ข้างหลังบ้างดีไหมคะ
ข้างหลังครับ
เจสเตอร์
ครับ
เจสอาเจสส่งตัวแทน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะ
ขอบคุณครับ
ยังแม่อาจารย์ ก็ดีใจครับที่เจเตอร์ได้มีโอกาสเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เล่นมาทุกปีครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกจริงๆ
อันนี้เป็นแขกขาประจำของ
ใช่มันมันจะ จุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกันรวดเร็วมากสลับวงกันรวดเร็วมากก็เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์แล้วกันครับเจเตอร์จัดเซอร์ไพรส์ให้ทุกปีครับ แต่งยิงเลยเหรอ
ริชแมนทอยค่ะ อ่ะส่งไปรุ่นหลังมา
ไม่
ฮัลโหล test ครับ ได้ อ่ะ ก็สำหรับ The Richman Toy นะครับก็เป็นครั้งที่สองแล้วฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ไปมาแล้วครับมันมากเวทีจะเป็นเวทีที่เลื่อนด้วยมันก็มีความพิเศษสำหรับคนดูอะครับคนดูก็โดดมันมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราก็มากับ The Years ด้วยก็มาในตัวแทนค่าย Small Room ครับซึ่ง The Years ก็มันอยู่แล้ว The Richman Toy ก็น่าจะมันอยู่แล้วก็เจอกันวันที่ยี่สิบตุลาคมครับน่าจะสนุกครับ
อืมโอเคนะพี่คุณชอบชอบ
ครับ
มีใครวัชรวลี
อยู่นี่ค่ะนี่เลย
เทไปนู่นเลยครับ
สวัสดีครับ
ใส่ใส่ใส่ตัวเข้ามาใส่ตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับ สุดท้ายก็แก่ครับ ครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับเป็นครั้งแรกที่จะได้มีโอกาสมาเล่นในงาน Bangkok Music Marathon ครั้งที่สามนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าแต่ละวงนี้สุดยอดทั้งนั้น ครับก็ยังไงก็รีบจองบัตรเดี๋ยวนี้นะครับรีบๆนะครับแล้วก็พวกเราเตรียมความหวานพร้อมความมันนะครับ ไปเจอกันได้ โอ้ ครับยังไงไปไปดูกันนะครับพวกเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไป
ภาคสนุกภาคสนุก
โอเคขอบคุณครับ
ก็ปิดท้าย ว่าเอีย ใส่ตัวมัน ทุกคนใส่ตัวมาหากัน ค่ะก็สำหรับ Bangkok Music Marathon ครั้งนี้นะคะครั้งที่สามแล้วก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนไปสนุกกันให้เต็มที่นะคะเพราะว่า พวกเรานักดนตรีตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมมากแล้วครับ
พร้อมมากแล้วนะคะที่จะไปสนุกกับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ยี่สิบเอ็ด วงเที่ยงวันยันเที่ยงคืนมหกรรมดนตรีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานที่สุดในกรุงเทพนะคะไปเจอกันให้ได้ตอนนี้บัตรมีที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะก็รีบไปซื้อบัตรกันแล้วก็รีบไปเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ